การเดินหน้าติดตามทวงคืนที่ดินป่าสงวนและที่ดินสปก.ค่ะที่ถูกบุกรุกและมีการใช้ผิดวัตถุประสงค์ให้กลับคืนมาเป็นของแผ่นดินค่ะวันนี้มาดูปฏิบัติการเริ่มต้นที่จังหวัดตากนะคะทางพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สถานีตำรวจภูธรอำเภออุ้มผางหลังจากนั้นได้ไปตรวจแล้วก็ยึดบริเวณที่ดินที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่กลองอุ้มผางตำบลหนองหลวงจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบไร่มีการเข้าไปดำเนินการสร้างสิ่งปลูกสร้างโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบห้า ของพรบป่าสงวนสำหรับการเดินทางจากสถานีตำรวจภูธรอำเภออุ้มผางไปยังจุดตรวจยึดเขตพื้นที่ป่าสงวนระยะทางอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้เดินหน้าปิดประกาศรีสอร์ทและบ้านพักต่างอากาศในพื้นที่ของตำบลแคมป์สนและตำบลทุ่งสมอในอำเภอเขาค้อตามคำสั่งของอธิบดีกรมป่าไม้ต่อผู้ที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาปลกหล่นและเขาสงวนและป่าสงวนแห่งชาติเขาปางก่อวังชมพูนะครับ
ผู้ที่อยู่อาศัยหรือผู้ที่ถือครองค่ะต้องนำเอกสารหลักฐานมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก่อนวันที่ สิบห้า สิงหาคมถ้าไม่สามารถแสดงหลักฐานการได้มาของที่ดินก็จะถูกดำเนินคดีในความผิดตามพรบป่าไม้ทันทีค่ะ